จังหวัดชลบุรี ทัพเรือภาคที่หนึ่งพร้อมปกป้องอธิปไตยทางทะเล พิทักษ์อ่าวไทยให้มั่นคงปลอดภัย เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลเรือโทเฉลิมชัย สวนแก้ว ผู้บัญชาการทหารเรือภาคที่หนึ่งกองทัพเรือ ได้ตรวจเยี่ยมและติดตามสถานการณ์พื้นที่ทางทะเล ในเขตรับผิดชอบของกองทัพเรือภาคที่หนึ่ง โดยนำกำลังทางเรือได้แก่ เรือหลวงประจวบคีรีขันธ์ พร้อมเฮลิคอปเตอร์ และเรือตรวจการหมายเลข สองหกห้า ออกปฏิบัติภารกิจลาดตระเวน เฝ้าตรวจพื้นที่ทางทะเลของไทย บริเวณเกาะกูดจังหวัดตราด และเส้นทางแนวเศรษฐกิจจำเพาะไทยกัมพูชา ในการนี้ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่ง ร่วมประชุมวางแผน และติดตามความพร้อมตามแผนป้องกันชายแดนทางทะเล พร้อมมอบแนวทางการปฏิบัติแก่กำลังพล ให้ปฏิบัติภารกิจด้วยความเข้มแข็ง มุ่งมั่น และทุ่มเทอย่างเต็มขีดความสามารถ เพื่อธำรงไว้ซึ่งอธิปไตยทางทะเลของชาติ และป้องกันมิให้มีการลุกล้ำอาณาเขตทางทะเลของประเทศไทยโดยเด็ดขาด ทัพเรือภาคที่หนึ่งพร้อมปกป้องอธิปไตยทางทะเล พิทักษ์อ่าวไทยให้มั่นคงปลอดภัย เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลเรือโทเฉลิมชัย สวนแก้ว ผู้บัญชาการทหารเรือภาคที่หนึ่งกองทัพเรือ ได้ตรวจเยี่ยมและติดตามสถานการณ์พื้นที่ทางทะเล ในเขตรับผิดชอบของกองทัพเรือภาคที่หนึ่ง โดยนำกำลังทางเรือได้แก่ เรือหลวงประจวบคีรีขันธ์ พร้อมเฮลิคอปเตอร์ และเรือตรวจการหมายเลข สองหกห้า ออกปฏิบัติภารกิจลาดตระเวน เฝ้าตรวจพื้นที่ทางทะเลของไทย บริเวณเกาะกูดจังหวัดตราด และเส้นทางแนวเศรษฐกิจจำเพาะไทยกัมพูชา ในการนี้ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่ง ร่วมประชุมวางแผน และติดตามความพร้อมตามแผนป้องกันชายแดนทางทะเล พร้อมมอบแนวทางการปฏิบัติแก่กำลังพล ให้ปฏิบัติภารกิจด้วยความเข้มแข็ง มุ่งมั่น และทุ่มเทอย่างเต็มขีดความสามารถ เพื่อธำรงไว้ซึ่งอธิปไตยทางทะเลของชาติ และป้องกันมิให้มีการลุกล้ำอาณาเขตทางทะเลของประเทศไทยโดยเด็ดขาด นิราชนันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าวจังหวัดชลบุรี PP NEWS THAILAND รายงาน